ตัวลักษณะข้อสอบก็จะเป็นลักษณะที่ขอแชร์บ้าง แชร์ตัวประสบการณ์ที่คุณมีอยู่เดิมนะคะที่คุณมีอยู่แล้วนะคะคุณต้องผนวกกับประสบการณ์ แต่ประสบการณ์ของคุณนี่จะเป็นตัวที่เริ่มต้นที่มาสู่ถึง ประสบการณ์ที่นี่ก็คือหมายความว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นะก็ โดย ประสบการณ์คือสิ่งที่คุณทำอยู่ เราก็อยากจะเห็นว่าถ้าคุณทำอะไรอยู่ขณะนี้กับนักเรียนในห้องเรียนคุณเนี่ย คุณต้องมีเขาเรียกความเชื่อมี belief ใช่ไหมมีเชื่อว่า ท่านต้องสอนอย่างนี้ ถึงใช่เลยอะไรอย่างนี้ใช่หรือเปล่าฮะไม่ใช่มาอย่างน้อย belief คุณอาจจะมาจากการเรียนปริญญาตรี การไปอบรม การสอนลองผิดลองถูกอะไรก็ตามใช่ไหมคะ ตรงนั้นก็จะต้องเกิด belief ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น experience ของคุณเนี่ยมาจาก belief ที่คุณมีอยู่เดิมใช่ไหมคะถูกไหมคะเราก็อยากจะมองเห็นตรงนั้น เพื่อจะนำไปสู่ว่าอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ เมื่อคุณมาเรียนปริญญาโท คุณก็มีโอกาสได้เรียนอะไรที่เป็นทฤษฎีที่มันเป็นหลักการมากขึ้น ก็อยากจะให้คุณลองเปรียบเทียบว่าไอ้ belief ที่คุณมีอยู่นะ สิ่งที่คุณทำอยู่แล้วมันมาจากความเชื่อเดิมของเราเป็นยังไงเนี่ย กับเมื่อเรากับ ทฤษฎีที่เราได้รับรู้หรือหลักการที่เราได้รับรู้ขณะที่เราเรียนหรือว่าระหว่างนี้คุณอาจจะ อ่านไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะมันเป็นยังไง นะคะเราก็อยากจะเห็นว่า คุณเนี่ยสามารถที่จะอภิปรายตรงนี้ออกมาให้เราเห็นได้ไหม ว่าในสิ่งที่คุณทำใน belief ที่คุณมีอยู่เดิมเนี่ยถ้าหากว่ามา based on ทฤษฎีที่คุณได้เรียนรู้ไปแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไร มันเป็นอย่างไรก็คือผลมันเป็นยังไงนะคะใช่ไม่ใช่อะไรทำนองนั้นเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกหรอกค่ะนะคะมันขึ้นอยู่กับตัวการที่เราจะ express ความไอเดียของเราเท่านั้นเอง แต่แน่นอนเราจะทำได้เราก็ต้องมีอะไรเขาเรียกมีหลักการอยู่ในตัวบ้างใช่ไหมคะนะคะเราก็จะเปิดกว้างๆอย่างอาจารย์อัญชลีก็ฝากมาบอกว่า อาจารย์สอนฟังพูดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ลองนึกภาพ มันมีตั้งเยอะแยะในส่วน element หนึ่งของฟังพูดเนี่ยนะคะอย่างน้อยคุณต้องสอบ3ชั่วโมง คุณลองนึกภาพว่าคุณจะต้องเขียนสักครึ่งครึ่งทางก็คือสักชั่วโมงครึ่งเนี่ยนะ คิดเอามาเขียนมา มันก็จะเก็บ area ทั้งหมดไม่ได้หรอกมันเยอะไปใช่ไหมคะเราก็ดึงมาเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งที่เราทำอยู่นะคะนั่นคือภาพที่อาจารย์เขาฝากมาบอกว่า ขอแค่นั้นแหละ ขอแค่ว่าให้อย่างที่บอกนะคะ ให้นึกถึงว่าเราเนี่ย ในส่วนที่เราทำอยู่วันขณะนี้ในแง่ของการฟังพูดเนี่ยดึงมาหนึ่ง aspect หนึ่ง element อะไรก็ได้ จากตรงนั้นลองมองไปว่าสิ่งที่ทำตรงนั้นเนี่ยเรามีใน belief ของเราเนี่ย มันคืออะไรทำไมเราไปทำอย่างนั้นใช่ไหมคะ แล้วจากตรงนั้นเนี่ยมีทฤษฎีรองรับไหมนะคะแล้วก็อภิปรายสักหน่อยหนึ่งว่า มันได้ผลไม่ได้ผล เพราะลูกศิษย์เราเป็นยังไงบางที ทฤษฎีมันก็ไม่ใช่ว่า100%จะเป็นไปได้จริง